ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ยามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้ามทานน้ำไหล
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้นะคะ วันอยู่ที่มีเซียน
พื้นป่าฟ้าไกล นั้นแสง
เมืองแรกของประเทศนอร์เวย์เพื่อนั่งรถยนต์แล้วต่อรถไฟเข้าออสโลไปทำงานกันจ้า วันนี้เราก็มากับน้องโชคดีและคุณสามีที่น่ารักนะคะ การเดินทางวันนี้จะค่อนข้างหลายต่อนิดนึงค่ะ นั่งรถยนต์ สี่สิบห้า นาทีมาถึง ฝั่งนอร์เวย์นั่งรถไฟไปอีกแป๊บหนึ่งจะจะต้องต่อรถบัส เพราะว่าวันนี้รถไฟวิ่งไปไม่ถึงออสโลนะคะ มันจะเป็นพวกช่วงหน้าร้อนเราเรียกว่า buss buss for tog มีรถบัสสำหรับรถไฟค่ะ นั่งรถไฟไปต่อรถบัส แล้วก็อีกสองต่อถึงที่ทำงานใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่ถ้านับรวมจากขับรถมาจากที่บ้านก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ บรรยากาศรถไฟภายในของนอร์เวย์นะคะ จะมีรถไฟอยู่สองแบบค่ะ ก็คือแบบที่วิ่งระหว่างประเทศหรือเมืองใหญ่นะคะ แล้วก็แบบที่วิ่งใน นอร์เวย์ค่ะ จะมีรถไฟที่วิ่งไปสตอกโฮล์มเมืองหลวงของ สวีเดนนะคะ แล้วก็เมืองอื่นๆ เมืองใหญ่ๆของสวีเดน แล้วก็เมืองท่องเที่ยวของนอร์เวย์หลายที่เลยค่ะทุกคน ก็เรียกว่าสะดวกสบายมาก การเดินทางไปสตอกโฮล์มเมืองหลวงนอร์เวย์สวีเดนเนี่ยนะคะ จะมีทั้งเครื่องบิน แล้วก็คนที่เคยไปบอกว่าแนะนำให้ไปด้วยรถไฟค่ะ เพราะว่ารถไฟจะไปจอดกลางเมืองสตอกโฮล์มเลย ส่วนถ้าเราไปเครื่องบินคือเราจะต้องไปต่อต้องไปรอเช็คอิน ต้องไปตรวจกระเป๋าต้อง อะไรเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> วันอยากไปวันยังไม่เคยไปเที่ยวสตอกโฮล์มเลยค่ะ เดี๋ยว สักครั้งนะคะ จะต้อง ไปให้ได้ ส่วนวันนี้เรานั่งรถไฟไปต่อรถบัส แล้วก็ต่อรถบัสอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ ก็ออกจากรถไฟนะคะ ไป ต่อรถบัสค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมในช่วงหน้าร้อนของ นอร์เวย์เลยค่ะ เรียกว่านั่งรถไฟแล้วต่อรถบัสแล้วต่อรถบัสอีกรอบหนึ่งนะคะ
รถบัสมาจอดตรงนี้นะคะ ใจกลางเมืองออสโลเลยค่ะ ด้านหลังคือโอเปร่าเฮาส์แล้วก็ ปากอ่าวออก North Sea ทะเลเหนือนะคะ ตอนนี้วันอยู่ที่ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ ดูบรรยากาศเช้าวันเสาร์นะคะทุกคน วันมีเวลานิดหน่อย ขออนุญาตเก็บคลิปและความสวยงามให้ทุกคนได้รับชมนะคะ แล้วก็มีเรือนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่มาจอดที่นี่ พอถึงหน้าร้อน ออสโลนอร์เวย์ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่รายได้หลักส่วนใหญ่มาจากนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันค่ะ มีเรือสองสามลำเลย วันมีภารกิจนะคะ <laughs> เขากำลังรอทัวร์ เราไปทัวร์กับเขาด้วยดีกว่า เนี่ยแหละค่ะ งานแรกที่วันทำคือขายตั๋ว รถทัวร์ในเมืองหลวงนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันใกล้ๆว่าเขาพูดภาษาอะไรนะคะ
Do that in ten years, they want only bicycles anymore. What's that gonna do for old people?
เป็นทัวร์ที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ แบบนี้สำหรับวันเรียกว่า ขายตั๋วง่ายมากค่ะทุกคน แต่วันที่วันทำงานนะคะ คือมีทั้งพูดภาษาอังกฤษ มีทั้ง โอ้ยไม่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นั่นแหละค่ะ มันก็เลยกลายเป็นความยากสำหรับวันมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ ที่เคยขายตั๋วทัวร์ให้นักท่องเที่ยวตามเรือลำใหญ่แบบนี้นะคะโอ้ยเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการค่ะทุกคน สวยงามมาก เปิดน้ำพุนะคะ ตรงนี้คือโซนหน้าสถานีรถไฟค่ะ วันนี้เราจำเป็นจะต้อง เดินไปซื้อ ใบกะเพรานะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุดงานค่ะ แล้วก็เพื่อนฝรั่งนะคะ นางออกเงิน สองร้อย โครน ก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาท ให้วันทำผัดกะเพรา สองกล่อง กล่องหนึ่งเผ็ด กล่องหนึ่งไม่เผ็ดนะคะ ให้กับเพื่อนที่ทำงานได้มีโอกาสได้ชิมประมาณนั้นค่ะ นางก็คือหลาซานสา สามี ของคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่เขาทำงานอยู่กับวันนางชอบอาหารไทยมากๆค่ะทุกคน วันก็จะเดินไปซื้อกะเพราก่อนค่ะ ดูเวลาแล้วไม่น่าจะทันค่ะทุกคน วันเหลือเวลาอีก สิบห้า นาทีงานจะเข้าแล้วนะคะ วันเลย <laughs> อาจจะได้เป็นแบบผัดกะเพรา ใส่กะเพราฝรั่ง คือกะเพราฝรั่งหาซื้อได้ที่บ้านวันค่ะ มันก็คือ เอ่อ บาสลีย์นะคะ ซึ่งกลิ่นของมันน่ะจะไม่ใช่กลิ่นกะเพราค่ะ มันจะกลายเป็น กะเพราโหระพาแมงลักผสมกันในในต้นเดียวนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะเพี้ยนไปจากกะเพราไทยมากๆเลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราไม่มีเวลานะคะ อุ๊ยวันนี้แบบ ผู้คนพลุกพล่านจริงๆทุกคน เรากำลังจะไปรอรถเมล์ไปทำงานอีกหนึ่งต่อค่ะทุกคนจ๋า ป้ายรถเมล์ตรงหน้าสถานีรถไฟนะคะ มันจะมีรถไปทำงาน สองหมายเลขหรือเรียกว่าสองสายค่ะ แล้วก็วันก็จะเช็คดูว่าสายไหนมาก่อน ปรากฏว่ามีเวลาแค่สี่นาที วันต้องเลือกเวลาไปทำงานเป็นหลักค่ะ ใบกะเพราไว้ทีหลังประมาณนั้นนะคะ ส่วนวันนี้เลิกงานหกโมงเย็นร้านขายกะเพราน่าจะปิดก่อนแล้วค่ะ ต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Det var Bjørn Eidsvåg med sin nye låt som slapp i går. Ikke si det som det er, eller Ikke si det som det er, som jeg kan si. Og det her er jo Bjørn tre hundre og et eller anna, vi har ikke tallene. Hvordan kjennes det etter tre hundre låter du har sluppet? Unnskyld, unnskyld.
วันเลิกงานแล้วนะคะทุกคนพาแวะมาดู ผักเสี้ยนฝรั่งในจุดที่วันเห็นคนเวียดนามเขามาเก็บปีที่แล้ว <laughs> ถ้าใครดูคลิปวันนะ จะจำได้ว่าวันเคยส่อง ออกจากที่ทำงานให้ดูค่ะว่า คนเวียดนามเขามาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งที่มันอยู่ใกล้ๆถนนแบบนี้ซึ่งวันไม่เก็บนะคะ วันมีที่เก็บของวันอยู่แล้ว เดี๋ยววันพามาดูว่ามันโตแค่ไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนใบแป้นๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยอ่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งจ้า ส่วนด้านบนเขาโอ้ยมันย้อนแสงพระอาทิตย์นะคะ ดอกบัว ดินสีน้ำเงินเต็มเลยค่ะ แต่ว่าอยู่สูงมากเลย ส่วนวันนะคะ มีเวลาครึ่งชั่วโมงหลังเลิกงานค่ะ ตอนนี้ลุ้นมากเลยวันนี้วันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้วันหยุดแล้วมีออเดอร์จากเพื่อนที่ทำงานให้ทำผัดกะเพรา วันกำลังจะไปซื้อ ใบกะเพราในร้านเอเชียค่ะ ซึ่งวันไม่แน่ใจว่า เขาปิดหรือยัง เพราะว่าเขาน่าจะปิดหกโมงเย็นประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้คือเดินไปอย่างเร่งเลยทุกคน แล้วก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะ นี่ดีใจมากเลยค่ะ ร้านขายผักไทย ที่ วันชอบที่สุดนะคะ คือร้านชิลี่อยู่ตรงข้ามกับออสโลเอสค่ะ อยู่ตรงข้ามกับห้างนะคะ ที่ร้านนี้มีพี่คนไทยที่วันรู้จักด้วยค่ะ ไปกันมันถ่ายคลิปไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าภาพจะสวยงามไหม ทุกครั้งที่ <coughs> ขออภัยค่ะ ที่วันแวะมาซื้อนะคะ วันก็จะซื้อสาหร่ายของโปรดของวันค่ะ ร้านจะแคบ ร้านจะเล็กมาก แต่มีทุกอย่างทุกคน มันเราก็เลยแบบต้องรีบเดินรีบออก เพราะว่าคนรอคิวเยอะมาก นี่เป็นสาหร่ายที่วันชอบที่สุดนะคะ ดูค่ะ แอบดูผัก แต่วันก็ไม่ค่อยซื้อกิน เพราะว่าเดี๋ยวผักป่าจะออกแล้วค่ะทุกคน เราเน้นกินของฟรีนะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ปราณี มาเห็นที่หลังบอกอะไรอะไร <laughs> ไม่ซื้อเหรอ แล้วก็ที่ต้องการคือกะเพราค่ะทุกคน วันนี้ได้กะเพราแบบใบใหญ่ยักษ์มากเลย ใบใหญ่คล้ายๆใบอ่า ยี่หร่านะคะทุกคน บางทีวันยังซื้อผิดเลยค่ะ เพราะว่าใบมันใหญ่คล้ายกันมากนะคะ อืม เอาไปสอง เอาไปสองแพ็คเลยค่ะ เพราะว่าวันต้องทำอาหารไทยตามเมนูหนึ่งแพ็ค แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งเราก็แช่แข็งเอาไว้สำหรับ เอ่อ อยากกินผัดกะเพราตอนไหนก็ได้ผัดนะคะ พามาดูผักค่ะทุกคน มีหลายอย่างมาก วันเรียกว่ามีทุกอย่างแหละ เอ่อ วันอยากได้อะไรอีกบ้าง เอ่อ ใบแมงลักค่ะ อุ๊ย นี่เจอนี่ค่ะทุกคน ผักขะแยงนะคะ ตอนที่ทำคลิปที่บ้านคือจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้ เอ่อ มันมีชื่อติดอยู่แล้วนะคะ บ้านวันเรียกอีออมค่ะ ภาษาบุรีรัมย์นะคะ คน อีสานทั่วไปหรือคนไทยจะเรียกผักขะแยงนะคะ เอาไว้ไปนึ่งปลาค่ะ เพราะว่าเพื่อนวันช่องต้ออีหลาพาเพลินสวีเดน เขาจะมีปลามาแบ่งให้วันกินทุกวันทุกปีค่ะ วันก็จะเอาไปนึ่งปลานี่นะคะ ได้แล้วค่ะ ซื้อเท่านี้ค่ะวันนี้ วันจ่ายเงินไป หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนนะคะ ก็ประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ เวลาวันคิดเงินวันจะคิดเป็นตัวเลขกลมๆให้พี่พี่น้องๆที่เมืองไทยเข้าใจนะคะ บางทีอาจจะถูกกว่านี้นิดหน่อย หรืออาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อย
ได้มาแล้วนะคะทุกคน จากร้านชิลลี่ของพี่ปราณีค่ะ ได้คุยกับพี่ปราณีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคน วันก็เดิน ไปสถานีรถบัสค่ะ วันนี้คนจะเยอะมากเลย เพราะว่าที่นี่มีคอนเสิร์ต มีกิจกรรม มีอะไรแบบเยอะมากสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็ดีต่อโรงแรมมากเลยค่ะ เมื่อไหร่โรงแรมเต็มนะคะ คือวันชอบมากเลย เราก็เหมือนกับเราได้ทำงานเต็มที่นะคะ แล้วก็ วันน่ะชอบการที่ห้องเต็มๆ คือทำงานเจ็ดชั่วโมงใช่ไหมคะ เราจะถูกคำนวณ ห้องจะต้องเต็มเจ็ดชั่วโมงเป๊ะ วันชอบแบบนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าห้องไม่เต็มเจ็ดชั่วโมง เขาก็จะให้งานพิเศษเราค่ะทุกคน ไปทำอย่างอื่น ซึ่งวันไม่ชอบค่ะ วันชอบอยู่คนเดียวในห้อง ชอบทำห้องมากกว่า เวลาถึงหน้าซัมเมอร์มาห้องจะเต็มแล้วงานจะเต็ม ชอบมากเลยจ้า
ขึ้นรถแล้วค่ะ อันนี้เป็น รถบัสระหว่างประเทศที่วิ่งออสโลนอร์เวย์ถึงสตอกโฮล์ม สวีเดนนะคะ ก็ รถขับ แปด ชั่วโมงค่ะ แต่ว่ามีสถานีย่อยๆให้จอด แต่บ้านวันเป็นสถานีแรกที่จอดใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ ไปกันค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ กับบรรยากาศ สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ยังไม่มืดนะคะทุกคน จะมืดประมาณสี่ทุ่มค่ะ หน้าตาคนหลังเลิกงาน คนมารับเราแล้ว จริงๆวันเดินไปแค่ห้านาทีจริงๆนะคะ สองทุ่มครึ่ง สามีก็รอค่ะทุกคน นี่คือความน่ารักของคุณลุงนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็นี่ทุกคน ผักอีออมบ้านวันนะคะ เรียกว่าอะไรนะ ผักอะไรนะ <laughs> เอาลืมภาษาไทย เอาเด้อ บุรีรัมย์เด้ออีออมเด้อทุกคน ผักอะไรอ่ะ โอ๊ย ขออภัยเด้อวันลืมภาษาไทย อ๋อผักขยงค่ะ ผักขยงนะคะ เอามานึ่งปลา มีเพื่อนที่เขาไปตักปลาเขาจะเอาปลามาให้ค่ะ ใบกะเพรายักษ์ค่ะทุกคน แล้วก็ เอาใบกะเพรามาสองอันเลยเหรอ อ้าว ถึงว่าหมดไปหลายบาท แล้วก็แมงลักค่ะ นี่สินค้าต้องห้าม เดี๋ยวเรามาดูเมนูเด็ดๆกันนะคะ หอมมันจะหอมค่ะทุกคน แซ่บๆเด้อเอาแซ่บๆเด้อ อื้อหือ คลุกจ้า ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าตำซั่วแบบนี้ที่เราใส่ขาไก่อะเราจะใช้คลุกๆค่ะ ไม่ค่อยตำเท่าไหร่นะคะ วันเอาพวกนี้ลงไปหมดเลยนะคะ โอ้โห สาบานว่ากินคนเดียว <laughs> เยอะมาก นี่ค่ะ ไม่ต้องง้อมะละกอค่ะ เนี่ยมีอะไรวันก็กินได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะตำซั่ว ตีนไก่ของเรานะคะ ตามด้วยอาหารของคุณสามีค่ะ เป็นหมูตุ๋นน้ำแดงแบบเนื้อนุ่มๆนะคะ และผัดกะเพราของเพื่อนก็ได้ใบกะเพราสะใจเขาเลยค่ะทุกคน วันก็ทำเป็นสองกล่องแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ ใส่กะเพราทั้งกำเลย วันนี้กินหรูมากนะคะ กินกะเพราทั้งกำเลยจ้า นี่ก็คือเมนูที่เพื่อนฝรั่งออเดอร์มานะคะทุกคน และได้ใบกะเพราสวยๆ เราต้องรีบทำกับข้าวเลยค่ะ เพราะว่าเวลาขนส่งมาจากเมืองนอกเมืองไทยคือเขามาแบบในตู้แช่เย็นนะคะ พอออกมาจากตู้แช่เย็นแล้ววันเดินทางจากนอร์เวย์มาสวีเดนสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้มันแบบ เอ่อเสียง่ายเสียเร็วมากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันก็จะรีบกินรีบทำ ถ้าทำกับข้าวไม่ทันก็คือใส่ช่องฟิตแช่แข็งไว้เลยค่ะ ล้างแล้วก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้กินคราวหน้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าใส่ตู้เย็นต่ออีกวันสองวันก็เสียเร็วมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผัดกะเพราที่ทำให้ฝรั่งสองรสชาติกันนะคะทุกคน วิธีการทำอาจจะไม่ถูกใจเชฟหรือว่าคนทำอาหารมืออาชีพนะคะ วันเน้นทำง่ายๆสูตรใครสูตรมันไปนะคะ วันเลือกใช้หมูติดมันค่ะ ไม่ได้เอาหมูไปผัดในน้ำมันหรือพริกไปผัดในน้ำมันนะคะ นี่คือสูตรที่ทำให้ฝรั่งกินค่ะ คือเราต้องคิดว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขากินเผ็ดไม่ได้ วันก็จะทำแบบกะเพราประยุกต์นะคะ วันเอาหอมใหญ่กับหมูมาผัดจนสุกค่ะ แล้วก็อันนี้คือชุดที่ไม่เผ็ดนะคะ ซึ่งวันจะปรุงเป็นไม่เผ็ดก่อน แล้วใส่ใบกะเพรานะคะ แล้วก็แบ่งชุดไม่เผ็ดออกก่อน แล้วใส่พริกแบบเผ็ดๆรอบหลังค่ะทุกคน ก็เป็นสูตรและวิธีการทำง่ายๆ แบบมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ นั่นแหละค่ะที่วันบอกว่าอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน แต่วันจะขอบอกว่าฝรั่งที่ได้ชิมอาหารไทยของวันต่างก็บอกว่าวันทำอร่อยกว่าร้านนะคะทุกคนกะเพราของเราจะไม่ผสมอะไรเลยค่ะ นอกจากหอมหัวใหญ่เท่านั้นนะคะ ส่วนผักอย่างอื่นจะไม่ใส่เลย ส่วนกะเพราในร้านอาหารที่มีเจ้าของเป็นฝรั่งหรือว่ารสชาติผิดเพี้ยน ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่พริกหยวก พริกปาปริก้า เขียวเหลืองแดงนะคะ บางร้านใส่หัวหอมหอมแดงด้วยนะคะ บางร้านใส่ใบหอมด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีกะเพราเลยนะคะยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือวันเจอผัดกะเพราในสวีเดนที่ไม่มีแม้แต่กะเพราค่ะ ได้แบ่งแบบไม่เผ็ดใส่กล่องไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือแบบเผ็ด ซึ่งวันแบ่งแบบลำเอียงมากทุกคน ใส่พริกแบบไม่หวงเลย คอยดูนะคะว่าฝรั่งจะกินได้ไหม ใส่พริกแบบรสชาติวันเลย เพราะวันถามเขาแล้วว่ากินแบบวันใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะกะเพราของวันรับซอง รับรองว่าแซ่บรสชาติจัดจ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสัมภาษณ์ให้ชมนะคะว่าเผ็ดไหม รอชมกันค่ะทุกคน นี่ก็คือแบบเผ็ดค่ะอาการวันนี้เป็นยังไงทุกคน เมื่อเช้านะ energy เยอะมากเลยค่ะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ แล้วก็ทำคลิปตำซั่วขนมจีนขาไก่ ก็คือต้องต้มไก่ ต้องตัดขาไก่ ต้องอะไรทุกอย่างค่ะ พอบ่ายสองนะคะ น็อกค่ะทุกคน วันทำงานยาวมาแล้วค่ะ แล้วก็เมื่อวานคือวันเสาร์ ถูกเรียกไปช่วยงานก็คือคนงานขาดค่ะ ก็เท่ากับอาทิตย์นี้วันได้หยุดวันเดียว อาทิตย์หน้าทำยาวเลยเจ็ดวัน ไม่ได้หยุดทุกคน ได้หยุดอีกทีวันจันทร์อังคารเลยนะคะ ทีนี้วันก็เออจะไปพักผ่อนนิดนึง ข้างนอกวันนี้คืออากาศแย่มากๆเลยค่ะ ฝนตกมืดครึ้มแล้วก็หนาว วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันตั้งใจจะ เอาจักรยาน ขึ้นมาด้านบนได้แล้ว เพราะว่าบ้านวันมีที่เก็บจักรยานใต้ดินค่ะ เพราะว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์ จักรยานสภาพที่เอาไปเก็บ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยก็คือ มันจะยางแบนค่ะ จะต้องสูบยาง ก็คิดจะทำวางแผนเอาไว้วันนี้ว่าจะไปดูแปลงผัก จบกัน ฝนตกทั้งวัน จะเอาจักรยานขึ้นมาจบกัน <laughs> จะไปหาต้ออีหลาพาเพลินสวีเดน จบกัน <laughs> เพราะว่าปั่นจักรยานไม่ไหวค่ะ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อน วันเป็นคนแพ้ละอองฝนนะคะ จากครั้งที่แล้วที่ป่วยก็คือ ลงไปซักผ้าแล้วไม่ใส่หมวกค่ะทุกคนเดินผ่านแค่เนี้ย สิบยี่สิบเมตรค่ะ แต่ว่าลงไปหลายรอบ วันนี้วันเลย ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวทำงานเจ็ดวันกลัวไม่ไหวนะคะ แล้วก็ไม่อยากป่วยด้วยค่ะ ก็เลยตัดใจ ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น <laughs> ไปนอน คิดว่าจะพักผ่อนชิวๆทุกคน ตั้งแต่บ่ายสอง ตอน บ่ายสามครึ่ง เดี๋ยวเราต้มกาแฟสร้าง วอร์มร่างกายกันค่ะ แล้วก็วันนี้มันทำอะไรหลายอย่างมาก พอกิน ตำซั่วตีนไก่นะคะ เสร็จแล้ว วันก็ทำอาหารค่ะ เพื่อน ให้ทำผัดกะเพราใช่ไหมคะ ก็ทำผัดกะเพราเรียบร้อยค่ะ คิดเงินเพื่อนสองร้อยโครน <laughs> คิดเงินทีไรขาดทุนค่ะ อันนี้ก็ขาดทุน ไม่เคยคิดถึงทุนหรือกำไรนะคะ แต่พอทำไปแล้วเฮ้ย พอใส่พริกไปแล้วไอ้ที่เผ็ดอ่ะ มันเยอะกว่าที่ไม่เผ็ดมากเลยช่วยไม่ได้ วันกินเผ็ด คนที่กินไม่เผ็ดก็คือ แย่งกันกินเอา ส่วนของเผ็ดมีเยอะมาก แล้วคนกินเผ็ดน่าจะมีสองสามคน <laughs> ทำซะเยอะเลยค่ะ ลืม ลืมว่ามันต้องแบ่งครึ่งๆค่ะทุกคน ทำคลิปไปด้วยแบ่งไปด้วย แล้วก็ อาทิตย์หน้าทำงานยาวมากๆเลยค่ะ คลิปหลังจากวันนี้น่าจะเป็นคลิป portrait เรื่องเล่าสั้นๆนะคะ เพราะว่าวันไม่น่าจะทำคลิปได้ค่ะทุกคน คลิปที่ทุกคนเห็นวันทำเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาประมาณ สองสาม วัน กับชีวิตคนที่บ้านอยู่สวีเดน ตื่นตีสี่ทุกวัน อ้าง อันนี้ข้ออ้าง ไปทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ ไปเช้าเย็นกลับ ถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยววันนี้ต้องทำการบ้านด้วยค่ะทุกคน แล้วก็วันอังคารกับวันพฤหัสมีเรียนออนไลน์สองชั่วโมงครึ่ง แล้วครูเนี่ยก็ชอบให้การบ้านจังเลย เดี๋ยววันนี้ต้องทำการบ้านก่อนค่ะ แล้วก็มันเรียกว่าเวลาวันไปทำงาน ถ้า พรุ่งนี้วันไปเช้ามากๆค่ะ วันไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ามันมีดอกไม้เริ่มบาน ก็น่าจะวิ่งเก็บรูปดอกไม้อีก สองสาม วันถึงจะสะสมได้คลิปหนึ่งคลิปเอามาให้ชมนะคะ นอกนั้นวันก็ต้องขอฝากเรื่องเล่านะคะทุกคน เรื่องราวของวันกับ สามีวัน วันเรียกว่ามันเป็น พรหมลิขิตมากๆเลยค่ะ คืออยู่ๆก็ได้สามีฝรั่งมาซะงั้นประมาณนั้น โดยที่วันไม่ได้ ไม่ได้หา ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้มีความคิด ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ ไม่ได้มีความฝันว่าฉันต้องมีสามีฝรั่งอะไรแบบนั้น แต่วันเป็นคนที่อะไรก็ได้สบายๆแบบ ถ้าเนื้อคู่เราเป็นไทยกับไทย ถ้าเนื้อคู่เราเป็นฝรั่งเราก็ฝรั่ง วันไม่ได้จำกัดว่า ผู้ชายที่จะอยู่กับวัน ในบั้นปลายชีวิตคือใคร คือไทยหรือฝรั่ง วันไม่ได้มีความคิดแบบนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ คือจะเป็นใครก็ได้ เพราะเราก็เลือกมาเรื่อยๆค่ะ จูงใจให้ไปฟังนะ วันเป็นคนเลือกเยอะ เลือกเยอะ อะไรนะ เลือกนักมักได้แร่ เหมือนที่คนบอกเลือก เราก็ผิดหวังกับการเลือกที่วันคิดว่าตัวเองเลือกดีมากๆแล้ว จนผลสุดท้ายนะคะ วันไม่ได้เลือกที่วันจะมีสามี แต่วันเลือกที่จะขึ้นมาทำงานต่างประเทศ ประเทศไหนก็ได้ในโลกใบนี้ เมื่อวันรู้ว่าการขอวีซ่ามาทำงานมันยากมาก การแต่งงานเท่านั้นที่ทำจะจะทำให้เราได้โบยบินนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาด้วยฐานะภรรยาของใครสักคนหนึ่ง แค่นั้นเองค่ะ มันเหมือนซื้อหวยอะค่ะ ว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นจะดีหรือไม่ดี วันตัดสินใจมาแบบนี้ แต่สุดท้ายวันก็ได้คนที่เขา ดีกับวันมากๆค่ะ ดีทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เลยจะทำเป็นเรื่องเล่าเอาไว้ เล่าไว้แล้วสองตอนนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังก็ลองกดไปฟังพอดเทสเรื่องเล่าระหว่างสองเรากันต่อในตอนที่สาม น่าจะได้ฟังในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ตอนเย็นวันก็จะ ตัววันเองเนี่ยมีอาหารเย็นแน่นอน แต่สามีวันกินข้าวรอบเดียวเสร็จแล้วค่ะ หมูตุ๋น ซึ่งวันเคยทำคลิปให้ชมแล้ววันเลยไม่ได้ทำคลิปตัดให้ดูเป็นบางตอนเท่านั้น แต่วันยังไม่ได้นึกเมนูเลยค่ะ มันเหลือขาไก่ วันอยากซดน้ำร้อนๆ น่าจะเป็นต้มแซ่บขาไก่ค่ะ แล้วก็ จัดเก็บบ้าน คือหลังจากที่วันทำอาหารไทยทุกคนประจานตัวเองก็คือมันรกมาก วันยังไม่ได้ล้าง เพราะวันนี้มีทั้งหม้อหมูตุ๋น มีทั้งกระทะผัดกะเพรา วันล้างชิ้นใหญ่ๆก่อน เพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะคะ <laughs> อย่าดูเลยเนาะ อาย บางทีก็อายนะ แล้วก็เดี๋ยววันเก็บหม้อเก็บกระทะ แล้วมันจะเหลือพื้นที่ในการล้างจาน วันก็จะล้างจานค่ะ เก็บทำความสะอาด เพราะว่าอีก เจ็ดวันกว่าวันจะได้หยุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันจะต้องทำทุกอย่างให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เจ็ดวันข้างหน้าไม่ได้จับไม้กวาด ไม่ได้จับ ไม้ถูพื้นแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีเวลาเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้วันก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมวันมานะคะ คลิปอะ วันใช้เวลาถ่ายทำตั้งแต่วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ค่ะ สามวันค่ะทุกคนถึงจะได้หนึ่งคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ